ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกับช่องสระเอกวอีกแล้วนะคะ จากคลิปที่แล้วเนี่ยที่เราได้เปิดกรุกระเป๋าหนังไปเนาะ คลิปนี้เนี่ยวันนี้เกลก็เลยคิดว่าเออ เรามาเปิดกรุกระเป๋าที่ไม่ใช่กระเป๋าหนังดีกว่า กระเป๋าที่เป็นกระเป๋าผ้ากระเป๋าเป้ที่นอกเหนือจากกระเป๋าหนังที่เกลมีนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่ใบแรกกันเลยนะคะ ใบแรกเนี่ยเป็นใบนี้ อุ้ย เป็นกระเป๋าใบนี้นะ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าทรงอะไร กระเป๋าใบนี้เนี่ยเป็นกระเป๋าที่เกลใช้ตั้งแต่ประมาณมหนึ่งมสองอะ จนปัจจุบันมันก็ยังสีสดสีเหลืองสดอยู่นะ เห็นปะ มันไม่ดำไม่อะไรเลยนะ คือแบบรักษาดีแต่ว่าไม่ได้ใช้แล้วนะคะ มันก็จะแบบเปิดออกมาแบบนี้นะ แล้วข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ เนี่ย ข้างในมันก็จะเป็นโล่งๆ แล้วก็มีช่องใส่ซิปตรงนี้หนึ่งช่องนะคะ ก็เมื่อก่อนเนี่ยจะชอบใช้มากเลย ใช้ไปแบบเด็กเซนปินอะไรอย่างเงี้ย ใส่แล้วสะพายแล้วมันแบบแนวแนวดีนะ แบบมันยังไงอะ มันดูแบบแนวแนวดีอะ อันเนี้ยเห็นปะ แล้วสีมันก็สวย สีมันสดดีนะ โยก็ชอบมากเลย ตอนช่วงนั้นนะใช้บ่อยมาก ใช้แบบใช้ทุกวัน ใช้แต่ใบนี้นะคะ เนี่ย แต่ก็ไม่รู้ว่ามันยี่ห้ออะไรนะ คือมันลืมไปแล้วอะ แต่ว่าแบบเนี่ยสีมันยังสดอยู่เลย แล้วมันก็ใหญ่นะ ทุกคนเห็นปะ มันใส่ของได้เยอะมาก อันนี้เกลก็ชอบมากเลยนะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นใบแรกเนาะที่เกลภูมิใจนำเสนอ ต่อไปเนี่ยใบที่สองเนี่ยก็จะเป็นใบนี้ อ่า ใบนี้เนี่ยมันก็จริงๆมันก็อยู่ในหมวดกระเป๋าหนังได้นะ แต่มันก็จะมีผ้าอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะ ก็จะเป็นกระเป๋าแบบนี้ จะเป็น จะมีแบรนด์อยู่ตรงนี้มั้ง หรือไม่ใช่แบรนด์หรืออะไรสักอย่าง เนี่ยเกลก็ซื้อมานะ แล้วก็การเปิดก็คือมันแตกแบบนี้สองฝั่ง เปิดออกมาข้างในมันก็จะเป็นแบบนี้ มีช่องข้างหน้าตรงนี้หนึ่งช่อง เป็นช่องแบบนี้ให้ใส่ปากกาให้ใส่อะไรแบบเนี้ย แล้วก็ช่องซิปด้านหลัง แล้วก็ช่องตรงกลาง แต่อันเนี้ยเหมือนมันเป็นกระเป๋าแบนน่ะ มันแบบความหนามันน้อยไง เวลาเราใส่อะไรที่มันตุงๆอ่ะ มันก็จะติดไม่ค่อยได้นะ เพราะเห็นปะ มันแคบมากเลย มันแบบไม่มีระยะที่จะใส่อะไรที่มันหนาๆเลยอะ แต่เกลก็ชอบใช้นะคะ แต่ว่าใช้ไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่ เนี่ย ก็ cross body มันก็จะแบบประมาณนี้ มันก็จะแบบเก๋ๆแบบนี้นะ ด้านหลังมันก็จะเป็นอารมณ์แบบนี้ เป็นแบบเนี้ย เนี่ย เออ มันก็จะสวยๆแบบนี้ อ่ะ ต่อไปนะ ต่อไปก็จะเป็น ใบนี้แล้วกัน ใบนี้เนี่ยเกวได้มาตอนนี่แหละเกวเพิ่งทำงาน เห็นแล้วก็ชอบมากเป็นกระเป๋าแบบผ้ายีนนะ เหมือนผ้าจากกางเกงยีนแล้วเขาเอามาตัดแบบตัดแปะ ต่างๆ อันนี้ก็กระดุมที่เป็นแบบกระดุมบนกางเกงยีนเลยนะ ก็จะแบบ อันนี้ก็จะแบบใส่ยาดมได้อยู่นะ อันนี้ก็ใส่ของได้จริงนะตรงเนี้ย แล้วก็จะมีซิปตรงนี้เนี่ย มีซิปให้ใส่ของได้หนึ่งช่องตรงนี้ แล้วพอเราเปิดช่องใหญ่ใช่ปะ นี่มีสามช่อง มีหนึ่งช่อง มีช่องตรงกลาง อีกหนึ่งช่อง แล้วก็มีช่องนี้อีกหนึ่งช่อง แล้วก็มีซิปข้างหลังอีก เห็นไหมทุกคนเนี่ย มีซิปข้างหลังอีกหนึ่งช่อง ก็คือใส่ของได้เยอะเหมือนกันนะ แล้วมันก็เก๋ด้วย มันเป็นแบบยีนไง พอเราไปแบบสะพายอย่างเงี้ย มันก็จะแบบดู ดูเก๋ไปอีกแบบนะ ดูแบบ เนี่ย เออ มีไว้ก็ดีเหมือนกันอะไรแบบเนี้ย สายมันก็จะปรับระดับได้เหมือนกันนะเนี่ย ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ เป็นผ้ายีนหมดเลยนะเนี่ย เออ อ่า อันนี้ อันนี้ก็ผ่านไปนะ อันนี้ก็ชอบมากเหมือนกันค่ะ ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้บ้าง แบบ แบบนี้เขาเรียกว่าแบบไหนก็ไม่ ไม่แน่ใจนะ ที่แบบว่าจะใส่อย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ยให้มันเท่ๆอยู่ข้างหน้าแบบเนี้ย เนี่ย เออ ใบนี้เนี่ยเกียวชอบใช้มาก จะสะพายไว้ข้างหน้าก็ได้ หรือสะพายไว้ข้างหลังก็ได้นะ อันนี้เป็นของ a n e l o นะ พูดชื่อถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย ของ a n e l o ค่ะ ก็เกียวชอบใช้มากเลย เปิดเข้าไปเนี่ยก็ เดี๋ยวเอาของเอาก่อน เปิดเข้าไปเนี่ยก็จะมีเนี่ย เห็นปะ ใส่ตรงนี้ก็ได้ ใส่ตรงนี้ก็ได้ มีช่องข้างในตรงกลางใหญ่ๆอีก แล้วก็จะมีซิปด้านข้างตรงนี้ เนี่ย ใส่ตรงนี้ได้ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีซิปอีกเหมือนกัน เนี่ย ใส่ตรงนี้ได้ แต่ซิปฝั่งนี้กับฝั่งนี้มันไม่ถึงกันนะ มันเป็นคนละช่องกัน แล้วก็มีหลายช่องมากเลยในใบเดียวนะ แล้วก็สะพายเท่ๆ แบบสะพายไว้ข้างหน้าอย่างเงี้ย เท่ๆแบบเนี้ย เกียวชอบใช้ มีช่วงหนึ่งเกียวใช้บ่อยมากกระเป๋าใบนี้ แต่พักหลังๆนี้ไม่ค่อยได้ใช้แล้ว เนี่ย เออ เนี่ยเก๋มากข้างหลังก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นแบบ บางทีเกียวก็จะชอบแบบนี้นะ ชอบแบบ อย่างเงี้ย ห้อยข้างๆแบบนี้เลย เนี่ย ห้อย ห้อยแบบเนี้ย ห้อยให้มันอยู่ข้างหลังแบบเนี้ย เออ ประมาณนี้ อันนี้ค่ะ ต่อไปก็เป็นคล้ายๆกันเลยนะ เป็นแบบนี้ นี่นี่ นี่เท่ๆแบบนี้เลย เนี่ยมันจะแมนๆหน่อยอย่างเงี้ย มันก็จะมีช่องเยอะแยะเต็มไปหมดเลยทุกคนดู อันนี้เพื่อนเกลซื้อให้นะ ถ้าจำไม่ผิด มันก็จะมีช่องให้เสียบแบบที่ชาร์จอยู่ตรงเนี้ย ยู เอส บี มันก็มีช่องให้เยอะแยะมากมายเลยนะ เดี๋ยวลองเปิดไปด้วยกัน อ่ะ อันนี้ช่องแรกก็จะใส่อะไรตรงนี้ก็ได้ แล้วก็จะมีช่องตรงนี้อีก ซิปตรงนี้ ตรงนี้ก็ใส่อะไรก็ได้อีก ก็มี ปลดตรงนี้ออกปั๊บ ตรงนี้ก็ใส่ของได้อีกเนี่ย ปลดตรงเนี้ย ตรงนี้ใส่ของได้อีก แล้วก็ยังมีซิปอยู่ตรงนี้อีก นี่ มีซิปอยู่ตรงนี้อีกเนี่ย ก็ใส่ของได้อีก ในนี้ก็จะมีช่องข้างหน้ากับช่องข้างหลังอีก นะคะ ก็อารมณ์ก็จะเป็นประมาณนี้ เนี่ย มันก็จะเก๋อีกแบบนึงนะ แต่อันนี้ก็ยังไม่เคยใช้เหมือนกัน ยังไม่เคยได้ใช้มันเลยนะ แต่รู้สึกว่า บางทีอาจจะต้องมาเอามันออกมาใช้ดูบ้าง ขนาดมันก็จะเล็กกว่าแบบนี้นะ นี่เห็นอันนี้มันใหญ่กว่า อันนี้มันจะเล็กกว่า สีมันก็จะต่างกัน จะเป็นสีเทาที่ต่างกันแบบนี้นะคะ นี่ อ่า โอเค ต่อไปก็จะพูดถึงกระเป๋าใบนี้ดีกว่า มันจะเป็นกระเป๋า สี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้เนาะ อันนี้เนี่ยเกลซื้อมาเพราะว่าเกลตั้งใจว่าเกลจะเอาไว้ใส่ iPad เวลาไปเรียนตอนอยู่มหาลัย มันก็จะมีซิปอยู่ด้านหลังแบบนี้ ให้เราใส่อะไรเข้าไปในนี้ก็ได้ อ่ะ แล้วก็ข้างหน้าก็จะมีช่อง ให้ใส่เข้าไปในนี้ได้ แล้วก็จะมีช่องเนี้ย รูดซิปออกมามันก็จะเป็นอย่างนี้ มีช่องในนี้ เกลก็จะใส่ iPad ไว้ในนี้นะ แล้วพวกแบบที่ชงที่ชาร์จแบตก็จะมาใส่ด้านนี้ แล้วอันนี้ก็เปิดได้อีก ก็มาใส่ในนี้ได้อีก โอ้ เหมือนในนี้จะมีของอยู่นะ ตึดึง <laughs> มีพวงกุญแจ รูปชุดนักศึกษาอยู่ เออ อ๋อ เป็นชุดนักศึกษามหาลัยเกลด้วยนะเนี่ย ผู้หญิงผู้ชาย เออเออ ดีดีดี อันนี้ ต้องเอาออกมาแล้ว เอาออกไปไว้นี่ก่อน มันอาจจะอยู่นานแล้วเนี่ย แล้วข้างบนตรงนี้ก็มีซิปอีก นี่ มีซิปให้ใส่อีก โอ้โห มีช่องเยอะมาก ใส่ได้แบบทุกอนู แล้วเราก็สามารถแบบใส่ iPad ไปในนี้ได้นะคะทุกคน เดี๋ยวลองใส่ให้ดู เอา iPad ก่อน อ่ะ iPad เกลก็จะเน่าๆนิดนึง เนี่ย ก็จะใส่เข้าไปในนี้นะ ใส่ iPad เข้าไปในนี้ เนี่ย ใส่ แล้วก็ปิด แล้วก็รูดซิปเลย แล้วก็พกแบบนี้นะ แต่อันเนี้ยมันถือได้แบบเดียวก็คือแบบนี้ มันไม่มีแบบ ไม่มีสายให้เรามา cross body อะไรอย่างเงี้ย บางทีอ่ะเราถือไปอย่างเงี้ย เราก็จะเมื่อยมือนะ เพราะว่าบางทีมันหนักไง เนี่ยมันก็จะถือได้แบบนี้แบบเดียว แรกๆก็ใช้อยู่นะ แต่หลังๆก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้ว เพราะว่ามันถือลำบากอ่ะ มันหนัก แต่ก็ยังเก็บไว้อยู่นะเนี่ย เป็นแบบ เป็นกระเป๋าใส่ iPad ใส่เอกสารก็น่าจะใส่ได้อยู่นะ ไซส์ เอ สี่ คิดว่านะ แต่ใส่โน้ตบุ๊กไม่ได้ อ่ะ น่าจะใส่โน้ตบุ๊กไม่ได้ เราเอามาเทียบดูสิ เราเอาโน้ตบุ๊กมาเทียบ อ๋อ ใส่ไม่ได้ คิดว่าใส่โน้ตบุ๊กไม่ได้ค่ะ ใส่ไม่ได้นะ โน้ตบุ๊กก็ตกรอบไป ต่อไปเราจะไปเป็นหมวดกระเป๋าเป้บ้างแหละนะคะ แต่ก่อนถึงกระเป๋าเป้มันจะมีใบนี้ที่ไม่ใช่กระเป๋าเป้ เนี่ย จะเป็นยี่ห้อนี้นะ อ่านไม่ออกเหมือนกันไม่รู้ยี่ห้ออะไร เนี่ย แต่ว่าใส่ของได้เยอะเหมือนกัน เกลชอบใช้เวลาเกลไปต่างจังหวัด เนี่ยเห็นไหม ใส่ผ้าใส่เสื้อผงเสื้อผ้า นู่นนี่นั่น แล้วมันก็ใหญ่ด้วยเนี่ย มันก็จะมีซิปข้างหน้าอยู่ตรงนี้ มีแค่นี้แหละ แล้วก็มีมีสาย crossbody ได้ crossbody แบบใหญ่ๆ แล้วก็ถือแบบนี้ได้ นี่ถือแบบนี้ได้ อันนี้เกลก็ชอบใส่เวลาไปต่างจังหวัด ใส่ของใส่อะไรเงี้ย มันจะแบบเห็นไหม มันจะใส่ได้เยอะ ใส่ได้เยอะมากค่ะ นี่ แล้วก็จะมีซิปอยู่ตรงนี้ให้ปิดเวลาเราเก็บของอะไรเงี้ย ก็เนี่ยถือแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน อันนี้ก็มีประโยชน์มากเลย อ่ะ โอเค อันนี้ก็ผ่านไปเนาะ ต่อไปเราจะมาเข้าเรื่องเป้และเป้จริงๆและ อ่ะ เป้ใบนี้เลยใบแรก เป็นเป้ใบแรกของเกลที่เกลซื้อ น่าจะจำไม่ผิดนะ เห็นแบบผุยสีแดงแล้วแบบแม่งโคตรโดนอะ คือแบบมันห้อยอยู่ไงแล้วเห็น เฮ้ย กระเป๋าใบนี้มันน่าโดนมาก ก็แบบต้องจัดมาเลยนะ ตั้งแต่ประมาณ เอ่อ น่าจะมัธยมต้นแหละ แล้วก็ใช้มาเรื่อยๆจนแบบ คือยังไงอะเนี่ย สายมันมันหลุดแล้วเนี่ย เห็นปะสายตรงนี้มันหลุดแล้ว แต่จริงๆมันก็น่าจะซ่อมได้นะ แต่เกลทำไม่เป็นไง ก็เลยไม่ได้ใช้มันแล้วเนี่ย แต่แบบสีมันสดมากเห็นไหมทุกคน นี่ผ่านมาเป็นสิบสิบปีแล้วสีมันยังสดอยู่เหมือนเดิมอยู่เลยนะ แล้วซิปมันก็เก๋ด้วยอะเห็นปะซิปมันจะเป็นซิปใหญ่ๆ แล้วก็รูด แล้วมันก็จะเนี่ยมีช่องใส่ได้ตรงนี้ ซิปมันเก๋มาก แล้วมันก็จะมีช่องใหญ่ นี่ ข้างในมันก็จะแบบกว้างขวางอลังการ ใส่ได้ทุกสิ่งอย่างเสื้อผงเสื้อผ้านกบงปงบุ๊ก ใส่ได้หมด ใบนี้คือใบแบบใบลูกรัก แต่พอเมื่อพอสายมันขาด มันก็ กลายเป็นกระเป๋าที่อยู่นิ่งๆก็คือไม่ได้ใช้นะคะ แต่คืออันเนี้ยใช้บ่อยมากจนมันขาดแล้วไง แต่เราก็ยังไม่ทิ้งนะ เราก็เก็บไว้อยู่ นะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปเป็นใบนี้แล้วกัน นะใบนี้จะดูแบบ มีอะไรหน่อยนะ เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไร เป็นเป้ที่เป็นหนังอะเหมือนแบบนักเรียนญี่ปุ่นหรืออะไรอย่างนี้ป่ะ แต่ก็ไม่เคยใช้นะ อันนี้คือน้าให้มาเหมือนกันนะคะ ก็ มันแตะแตะแบบนี้นะ แล้วก็เปิดขึ้นมา แล้วข้างในก็จะมีแบบเนี่ย มีช่องให้ใส่ เอกสารหรือมีซิปด้านหลังตรงนี้นะ แต่เกลก็ยังไม่เคยใช้นะ เพราะว่ามันดูแบบดูแบนๆอะเห็นปะ มันโดนทับจนมันแบนแล้ว แล้วก็ไม่รู้ว่าจะใส่อะไรได้หรือเปล่า สายมันก็จะเป็นเนี่ยประมาณเนี้ย สายแบบ สะพายหลังอะประมาณนี้นะ เออ อันนี้เกลก็ไม่เคยใช้ แล้วก็ไม่รู้ว่ามันยี่ห้ออะไรด้วย แต่ก็ยังเก็บไว้อยู่นะคะ ก็น้าก็ให้มาเนาะ นี่ก็เก็บไว้นะคะ ต่อไปเนี่ยก็จะเป็น ใบนี้แล้วกัน อ่า นี่ใบนี้ก็จะเป็นสีเทา ส่วนใหญ่ กระเป๋าแบบนี้จะเป็นสีเทาเนาะ เนี่ย ใบนี้ก็จะ เป็นเซตนะ มันจะมีสามใบในตัวเดียวเลย อันนี้เป็นใบใหญ่ ก็จะมีซิปตรงนี้ ซิปตรงนี้ หนึ่ง สอง แล้วก็จะมีช่องใหญ่อยู่ข้างใน อ่ะนี่เห็นอะไรแวบๆไหม มันจะมีกระเป๋าใบเล็กอีก เป็นแบบอันเดียวกัน อันนี้มันชื่อว่า backpack ที่กระเป๋ามันเขียนคำว่า backpack นะคะ ก็เนี่ยใส่โน้ตบุ๊กได้ มันจะมีแบบช่องให้ใส่โน้ตบุ๊ก แล้วก็แค่เปิดนี้ออกมาแล้วเราก็เอาโน้ตบุ๊กใส่เข้าไปนะ อันนี้ อันนี้ก็ยังไม่เคยใช้เหมือนกันนะ อันนี้เพื่อนซื้อให้นะ ยังไม่เคยใช้ เพื่อนซื้อให้เป็นเซต แล้วก็สามารถแบบ ใส่ ยู เอส บี เข้าไปในล็อกนี้ได้นะคะ เพื่อชาร์จแบตอะไรแบบนี้ อ่ะ อันนี้กระเป๋าใหญ่นะ แล้วนี่ข้างในมันก็จะมีกระเป๋าเล็กอีกอันนึง ซึ่งมีซิปอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็มีข้างในอีก อ่ะ เห็นอะไรไหม ข้างในมันก็จะมีกระเป๋าจิ๋วอีกนะ เนี่ยมันจะมีสามชิ้น อันนี้เป็นเหมือนกระเป๋าแบบใส่ตังใส่อะไรอย่างเงี้ย เล็กๆ เอาไว้พกพา ก็คือซื้อมาหนึ่งอันได้ถึงสามชิ้น กระเป๋าใบนี้ก็จะมีสายให้นะ สายก็ปรับระดับได้นะ มันอาจจะปรับให้มันยาวกว่านี้ก็ได้ แต่อันนี้คือเกลยังไม่เคยใช้ไง อันนี้เขาปรับมามันสั้นอยู่ จริงๆมันน่าจะยาวแล้วมันน่าจะ cross body ได้อยู่นะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นเหมือนแบบเป็นช่องโล่งๆ ไม่มีซิปเนาะ จะมีซิปแค่ด้านหน้า ตรงข้างด้านหน้าอย่างเดียว เกลก็ยังไม่เคยใช้ก็เก็บอันนี้เข้าไปในนี้ก่อน ให้มันอยู่เป็นเซตกัน แล้วก็เอาอันนี้เข้าไปในนี้เหมือนเดิม เนี่ยมันก็คือจะเป็นเซตกระเป๋าสามชิ้นนะคะ เออ อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะ เนี่ย แต่ก็ยังไม่เคยได้ใช้นะคะ แต่เดี๋ยวต้องเอาออกมาใช้บ้าง เนาะ เก็บอย่างเดียวก็คงจะไม่ดีเท่าไหร่ อ่า ต่อไปนะคะ จะเป็นกระเป๋าใบนี้เลย นี่ทุกคนเห็นก็น่าจะรู้ว่ายี่ห้ออะไร อันเนโรอีกแล้วนี่ อันนี้นะคะ อันนี้เนี่ย เกลอะฝากพี่เพื่อนพี่ชายซื้อมาให้ที่ญี่ปุ่นเนาะ ตอนแรกฝากซื้อแล้วไปไปมาๆเขาก็เหมือนซื้อให้เลย แต่จำไม่ได้ว่าไซส์ไซส์กี่นิ้วนะ แต่ก็ใหญ่อยู่เนี่ย ใช้บ่อยเหมือนกันตอนได้มาแรกๆนะคะ จะเป็นสีดำ จะเป็นผ้านะ เป็นผ้าสีดำแบบนี้ กระเป๋าแอนเนโลมันก็จะมีซิปอยู่ตรงนี้เนาะ เพื่อเชื่อมของเก็บหยิบของข้างใน แล้วก็จะมีซิปอยู่ตรงนี้ด้านหน้า ซิปด้านหน้านี้ เนี่ย เพื่อเอามาใส่ของได้ แล้วก็จะมีซิปตรงนี้ ซิปด้านในสุด เนี่ย มันก็จะเป็นกระเป๋าโล่งๆแบบนี้ แล้วก็จะใส่ปากกา ใส่เอก ใส่อะไรเล็กๆน้อยๆในนี้ได้อยู่นะ ก็จะใหญ่อยู่เห็นไหมคะ แต่ว่าเกลอะตอนแรกเห็นแล้วชอบนะ แต่พอได้ได้ซื้อมาแล้วมาใช้อ่ะ รู้สึกไม่ค่อยชอบเลย ส่วนตัวนะคะ เพราะว่าเวลาแบบ อ่ะ สมมติว่า อันนี้ อันนี้มันสามารถเนี่ย ปิด ปิดอันนี้ได้นะ เนี่ย ติดแล้วก็ถือแบบนี้ได้เหมือนกัน นี่นะคะ สมมุติ อ่ะ ต่อจากเมื่อกี้นะ เกลไม่ชอบเพราะว่าอะไรรู้ไหม สมมุติว่าเราแบบ อ่ะ สะพายอยู่แบบเนี้ย แล้วเราต้องการที่จะหยิบของสักอย่างหนึ่งในกระเป๋าอ่ะ เราจะเอามันออกมาใช่ปะ เราจะเอามัน เราจะเอามันออกมาแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็แบบแหกอย่างเงี้ย แต่อันเนี้ยคือแบบมันแหกยากอ่ะ คือแบบมันต้อง มันจะต้องแหก เขาเรียกว่าอะไร มันจะต้องรูดซิปมาจนสุดอ่ะ สมมุติว่าเราปกติกระเป๋าบาง บางกระเป๋าอ่ะ เรารูดซิปมาแค่เนี้ย เราก็สามารถที่จะอ้ามันเพื่อหยิบของข้างในได้ แต่สำหรับ แอล เนโล ที่มันเป็นแบบเนี้ย เราจะต้องรูดให้มันมาสุดอย่างเงี้ย เราถึงจะแบบเปิดมันได้ แล้วก็เก็บ แล้วบางทีเรามีมือเดียวอ่ะ เราไม่สามารถรูดแบบ เราไม่สามารถรูด รูดมือเดียวให้มันขึ้นมาได้เนี่ย เห็นปะ เราจะต้องใช้สองมือเสมอเลย หรือว่าเกลอาจจะทำไม่เป็นก็ได้นะ เกลก็เลยรู้สึกว่ามันแบบไม่ค่อยตอบโจทย์ในการใช้ชีวิตของเกลเท่าไหร่นะคะ แต่ช่วงแรกๆก็ใช้บ่อยอยู่นะ แต่ช่วงหลังๆนี่ก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะคะเนี่ย แต่ก็ยังเก็บไว้อยู่นะ เนี่ย มันก็ยังแบบสะอาดสวยเหมือนใหม่อยู่นะคะเนี่ย เห็นไหม แต่มันก็จะเหี่ยวๆนิดนึงนะ อ่ะ ต่อไปนะคะเป็นใบสุดท้ายแล้วนะคะ ใบสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นนี่เลย L N E L O เหมือนเดิมเลยนะคะนี่ แต่จะเป็นแบบเป็นเป็นหนังและ อันนี้เป็นแบบเป็นผ้า อันนี้เป็นผ้า อันนี้เป็นหนัง แล้วก็อันนี้ไซส์ใหญ่กว่า ถ้าเทียบกันเห็นไหม หรือว่าเท่ากัน ไม่ อันสีดำไซส์ใหญ่กว่า สีน้ำตาลเนี่ยจะจะไซส์เล็กลงมาไซส์หนึ่งนะ อันนี้เพื่อนเกลซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดที่ผ่านมาเอง เนี่ยป้ายยังไม่ได้เอาออกเลย ก็คือยังไม่ได้ใช้เลย ยังไม่ได้แกะอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ ก็มันก็ฟังก์ชันมันก็เหมือนกันเนาะ อันนี้ก็ยังไม่ได้แกะ เนี่ยมันก็จะมีซิปอยู่ข้างหน้า แล้วก็มีซิปอยู่ด้านหลัง ด้านหลังมันก็จะเป็นแบบนี้ ประมาณนี้นะ ซิปอยู่ด้านหลังแบบนี้ เพื่อแบบเราจะหยิบอะไรแบบเล็กๆน้อยๆที่ไม่ต้องเปิดกระเป๋าด้านบนเนาะ แล้วก็ตรงนี้มันก็จะมีแตะให้แบบเอาหูมาติดกันได้ แล้วก็เปิดก็เปิดแบบนี้นะคะ เนี่ย ดูข้างในก็จะเป็นสีน้ำตาลสวยๆแบบนี้ แล้วก็จะมีที่ใส่ปากกากับที่ใส่แบบจิปาถะตรงนี้นะ ก็เหมือนใบเมื่อกี้เลยเหมือนกันแค่อันนี้เป็นหนังส่วนอันนั้นเป็นผ้า แล้วก็อันนั้นสีดำ อันนี้สีน้ำตาลนั่นเองนะคะ ค่ะ ก็นี่อ่ะเทียบอีกทีนะ เนี่ยเห็นไหมนี่ ในส่วนของกระเป๋าผ้ากับกระเป๋าเป้ของเกลหรือกระเป๋าจีปาถะต่างๆเนี่ย ทั้งหลายแหล่ของเกลก็หมดไปแล้วนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆเนี่ยชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เกลนะคะ วันนี้นะคะ เกลก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ